โอ้ย เป็นคือกันบ่พี่น้อง เบิ่งคอกควาย เอ้ย ปลายฝนต้นหนาวคือเฮ็ดคักเลย เป็นไงล่ะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง นิ่งไว้ โอ้ ตอนหัวค่ำแฮงคักบัดนี้ เบิ่งยุง โอ้ย ช่วงคือคักคือแน่คักแน่เลย มาเบิ่งควายท้องแก่นะครับ ใกล้คลอดแล้ว ยุง โอ้ย ปลายฝนต้นหนาวคือคักคือแน่แท้เนาะบัดนี้ เอ้า แต่ละท่านมีวิธีแก้จั่งใดครับ ยุงหลายๆ แบบนี้นะครับ นอกจากจุดไฟแล้วใช้วิธีใดแน่นะครับผม คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อ ไผมีสูตรลับ